สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอนำเสนอนะครับนำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ มีสี่กับห้านะครับสี่กับห้าเด่นนะอ่าเมื่อวานนี้เข้าเต็มๆเลยเนาะอ่าสี่กับห้านะครับวันนี้นะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าสี่สี่ห้า ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับประมาณนี้นะครับ ชวนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชวนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเลยครับขอขอขอบพระคุณนะขอให้โชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะ ใครจะรูดสี่กับห้าก็ได้นะครับอืม รู้สึกจะรู้สึกว่าจะเน้นล่างนะอ่าแต่ก็กันบนไว้ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเจอเอาเลยครับ อย่าลืมเบิ้ลหลักการการไว้หน่อยครับ ขาดทุน มากดีกว่าขาดทุนน้อยครับประมาณนี้นะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็ มีตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ จดทันอยู่เนาะ โอเค นะครับ ครับ ครับ